สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ game Slender Man ภาค Mansion นั่นเอง โอ้ย มันจะน่ากลัวไปถึงไหนเนี่ยคุณออมสินช่วยพูดกับผมหน่อย ฮัลโหล อย่างเงียบดีครับ ผมไม่อยากพูดคนเดียวนะ โหแล้วภาพมันก็สวยเกินน่ากลัวขนาดนี้ เฮ้ย หัวใจเต้นตุกตัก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 เป็น game ที่ผมเคยเล่นครั้งแรกนะครับ
เล่นไม่ผ่านเลย คุณ ผมเล่นไม่ผ่านเลยดิ
อะไรนะครับ
ผมเล่นไม่ผ่านเลยดิ ดักเลย
โอ้โหฟ้าผ่าฟ้าผ่า นี่ผมเล่นครั้งแรกเลยนะเนี่ย เทพีเสรีภาพช่วยผมด้วย ไม่ช่วย ไม่ต้องช่วย
โยนระเบิดไปแล้วโยนระเบิดลาวา ผมไม่รู้ว่าผมอยู่ไหน
โอ้ย กลัวนะเนี่ย
ผมไปเปิดคลิปพี่คิวดูก่อน
ด่านนี้เขาไม่ให้เก็บกระดาษแล้วนะครับ เขาให้มาเก็บ เช่น อย่างเงี้ย
คุณก็จงกลัวต่อไปครับ
เฮ้ย
ผม
เมื่อกี้ใครเห็นอะไรไหมครับ
เสีย
ผมเห็นอะไรบางอย่าง เสียงดนตรีมันน่ากลัว ถ้ามีการกรี๊ดหรืออะไรอย่างงี้ก็อย่าว่าผมนะ โอ้สุดปลายทาง สุดปลายทางเมื่อกี้ใครเห็นอะไรไหม ยืนผงาดอยู่
ต้นภาคสามผมกดข้ามคืนข้ามวันข้ามคืนแล้วเนี่ย
เขาบอกห้ามหันหลังครับ ผมก็ไม่อยากจะหันเหมือนกันแหละ แต่เมื่อกี้ไม่หันไม่ได้ผมเดินผิดทาง ผมกลัวมากเลยเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้อะไรแวบๆอีกแล้ว หรือผมหลอนไปเองก็ไม่รู้ เอ้า นี่มันห้องเดิมนี่ว่ะ วิ่งก็วิ่งได้แต่เราไม่วิ่ง รูปภาพ ภาพ
ครับเดี๋ยวผมจะเงียบเป็นเพื่อนคนดีเองนะครับ
อย่างเงียบ อย่างเงียบ ขอร้องครับ อย่างเงียบ พูดอะไรก็ได้ พูดมาเรื่อยๆเลยก็ได้ ด่านนี้เขาว่ากันว่าน่ากลัวมากนะครับ
ให้ผมพูดไหมครับ
ทางนี้ทางลง
เดี๋ยวผมจะพูดอะไรนะไว้ฟัง มีผีอยู่ข้างหลังคุณยิ้มมาผมเห็นเนี่ย
เข้าไม่ได้อย่าพูดดิ เข้าไม่ได้ครับต้องเอากุญแจก่อน ตอนนี้เดี๋ยวมันเข้ามาเก็บของทำไมในนี้ครับก็รู้อยู่ที่นี่เขามีเจ้าที่ ตัวสูงซะด้วย โอ้กระทะ
ไปขโมยตุ๊กตาของเขาอีกนะครับ
โอ้โห ระฆัง ชิ้นที่4ระฆังมาแล้วอะ มาทำไมเฮ้ยเมื่อกี้ห้องนี้เราเจอ Slender ยืนอยู่นู่นถ่ายไปแล้ว ตรงนี้มีทางลง
ผมไปเล่นตอนผมไม่ดูแลใจร้อน
โอ้กุญแจอีกแล้วผมจะไปหากุญแจมันจากไหนเนี่ย ผมจำได้มันเคยดูคลิปของชาวบ้านเขาบอกว่ามีกุญแจด้านบน แต่ผมยังหาไม่เจอเลย
บนแหละ บนแหละครับเครื่องบิน
ฟ้าก็ผา เฮ้ยสบู่ ผมตายเมื่อไหร่ก็เลิกแคสเมื่อนั้นนะครับ อู้ อู้อู้เห็นแขนไหมครับเห็นแขนไหม ใครเห็นบอกผมหน่อยใครเห็นบอกผมด้วย
เหมือนคลิปสั้นนะครับ เหมือนคลิป สั้นอายุเรื่องสั้นไป
ฮะ
ไม่มีอะไรครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ผม
อะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
บอกว่าเหมือนคลิปจะสั้นครับ แล้วก็อายุคุณยิมก็น่าจะสั้นไปด้วยครับ
เสียงคุณกระตุกกับผมไม่ได้ยิน
อ้าว
เอานี่ผมเดินกลับมาทางเดิมทำไมเนี่ย
งั้นผมจะเงียบเข้าไว้เพราะเสียงผมกระตุก
ผมเปิดเสียงดังเกินไปมั้งครับ เสียงเกมมันดังนะมันทำให้ผมกระตุกอะ ทางนี้ยังไม่ได้ไป
ถ้าเดี๋ยวผมจะเงียบครับ เพื่อไม่ให้เสียงผมกระตุกครับบายไปละ
ทางนี้ที่เข้ามากระทะนี่หว่าเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรเบียด คิดยังไงเนี่ยมาเล่นเกมนี้เนี่ย โอ้ หัวใจเต้นรัวมาก ยังหาอะไรไม่เจอเลยครับเนี่ย ถ้าคลิปนี้ถ้าอีกสักประมาณผมจะจับไปเลยแล้วกันถ้าอีกประมาณ10 นาทีแล้วผมยังไม่เจออะไรนะถ้าไม่ตายซะก่อนแล้วยังไม่เจออะไรผมจะ เลิกแคสแล้ว โอ้ no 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 อย่ามาเลย Slender ถ้าไม่มาวันหลังจะเอาตังค์ให้ไปตัดต่อแขนนะขอร้องล่ะอย่ามาเลยนะ ไหว้เลยก็ได้เอ้ยฟ้าผ่า โอ้แล้วฝนก็มาตกอะไรตอนนี้โอ้ my god ไม่อยากตัดแขนก็ไม่ต้องมาโอ้ สองข้างเลย เอ้ยดักสองข้างเลย เอ้ย เอ้ยหัวใจจะวายตายให้อยู่แล้ว ห้องนี้จะมีอีกไหมเนี่ย ผมเปลี่ยนใจแล้วผมให้แค่5 นาที เฮ้ยห้องนี้เมื่อกี้ที่เจอ Slender ก่อนจะยังอยู่ไหมเนี่ย มันไม่อยู่ แล้วห้องเนี้ย มันก็ไม่อยู่ ห้องนี้ ไม่อยู่ ผมว่าผมเริ่มแค้นแล้วดีกว่านะครับคุณศิลป์ ก็ จบการแคสเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ไม่ไหวแล้วอีกสักพักผมจะช็อกตายแล้วบ๊ายบาย